สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลงครับ จังหวัดบึงกาฬ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาท่านผู้ชมไปเที่ยวครับ ว่าสิไปเที่ยวหม้องใดเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมลงเรือมาเที่ยว ชมธรรมชาติบึงโขงหลงครับ พิกัดก็อยู่ที่ อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับ เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ครับ สวยงามครับวิว มีภูเขามีหยังนะครับ วิวน้ำใสใสครับพี่น้อง ใสจนเขียว เดี๋ยวเห็น พวกสาหร่ายพวกหยังพืชใต้น้ำนะครับ มากันหลายคนครับมื้อนี้
กำลังบินโดรนอยู่กลางบึงโขงหลงครับ
บ่าวนิพนธ์คำตะกาผู้ใดดำแอดเวนเจอร์บ่าวเอทีมงานบ้านนา ท่านสจ ชยัน ท่านสจอาทิตย์นะครับ โอ้หลายคน นี่ วิวก็งามๆครับ ท้องฟ้าสดใสมื้อนี้ ลมเย็นสบายๆมีแดดอยู่ก็ได้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้อง ไปเบิ่ง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ซึ่งอยู่กลางบึงโขงหลงเลยครับ เป็นส่วนที่ลึกที่สุดนะครับ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แห่งหนึ่งในจำนวนหลายๆแห่ง ของประเทศไทยที่เมื่อมีพระราชพิธีต่างๆทางกรุงเทพ เพิ่นสิมาเอาน้ำอยู่หม้องนี้ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่บึงโขงหลงนี่ครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในพระราชพิธีต่างๆครับ เดี๋ยวช่วงนี้พาพี่น้องชมวิวไปก่อนครับ วิวสวยงามครับ บึงโขงหลงบรรยากาศดีครับ บึงโขงหลงแห่งนี้ก็มีตำนานเกี่ยวกับปู่อือลือนาคราชนะครับ ตามตำนานนี่ปู่อือลือ เกี่ยวข้องกับบึงโขงหลงนั่น เชื่อว่าเกิดจากการ ล่มเมืองของพญานาค ซึ่งเกิดจากความรักที่บ่สมหวังระหว่างพญานาคกับมนุษย์ ทำให้เมืองที่เจริญรุ่งเรืองล่มสลาย บริเวณแห่งนี้เดิมเป็นที่ตั้งของเมือง ที่ชื่อว่ารัตภานครนี่ฮะมีพระอือลือราชาเป็นผู้ครองนครนะครับ มเหสี ชื่อว่านางแก้วกัลยา มีพระธิดา ชื่อว่านางเขียวคำ ต่อมาก็ได้อภิเษกสมรสกับพระเจ้าสามพันตา มีพระโอรส ชื่อเจ้าชายฟารุง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาด มีความรอบรู้ และก็มีรูปร่างงดงามนะครับ ขณะเจ้าชายประสูติเนี่ยจะมีท้องฟ้าสว่างไสวนะครับ ต่อมาก็ได้อภิเษกสมรสกับ นาครินทรานีซึ่งเป็นพระธิดาของพญานาคราชแห่งเมืองบาดาล ที่แปลงร่างกายเป็นมนุษย์ นะครับ การอภิเษกสมรสจัดกันอย่างมโหฬาร ทั้งเมืองบาดาลและเมืองมนุษย์ ทำอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์ไมตรีระหว่างพญานาคราชกับพระเจ้าอือลือราชา ในโอกาสนี้ด้วย ทั้งสองอยู่กินกันมาเป็นเวลาสามปีก็บ่มีผู้สืบสายสกุล จึงเฮ็ดให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจกับทั้งสอง ต่อมาเจ้าหญิง นาครินทรานีล้มป่วยลงทำให้ร่างกายของนางที่เป็นมนุษย์ กลับกลายเป็นนาคตามเดิม ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงรัตภานคร ถึงแม้ว่านางจะร่ายมนต์กลับเป็นมนุษย์ประชาชนและพระเจ้าอือลือก็บ่พอใจ จึงได้ไล่นาง นาครินทรานี กลับสู่เมืองบาดาลดังเดิมนะครับ โดยได้แจ้งให้พญานาคราชมารับตัวกลับไปก่อนกลับพญานาคราชได้ขอเครื่อง กกุธภัณฑ์ของตระกูลคืนแต่พระเจ้าอือลือราชา บ่สามารถคืนให้ได้ เนื่องจากนำไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นไปแล้วทำให้พญานาคราช กริ้วมากนะ และประกาศว่าจะทำลาย เมืองรัตภานคร และจะเหลือเอาไว้เพียงสามวัดเท่านั้น หลังจากพญานาคกลับไปในตอนกลางคืนพญานาคราช ได้ยกไพร่พลมาถล่มเมืองรัตภานคร และประชาชน ก็บ่มีผู้ใดรอดพ้นจากฤทธิ์นาคได้ พอนาครินทรานีรู้ข่าวก็ขึ้นมาตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่ง จนถึงแม่น้ำสงครามก็บ่พ้อ จึงกลับเมืองบาดาลไปนะครับ เมืองรัตภานครได้ถล่มเป็นบึงหลงของ ต่อมานานเข้าคำพูดก็กลายเป็นบึง โขงหลง และวัดที่เหลือสามวัดก็คือวัดดอนแก้ว วัดดอนโพและวัดดอนสวรรค์ ทางที่นาง นาคนานาครินทรานีตามหาเจ้าชายฟ้ารุ่งคือห้วยน้ำเมา ส่วนพระอือลือราชาก็บ่ได้สิ้นพระชนม์ไปกับเหตุการณ์นี้ด้วยแต่ถูกพญานาคราชจับตัวไว้ พร้อมกับสาปให้ พระอือลือราชากลายร่างเป็นนาค เฝ้าอยู่ในบึงโขงหลงชั่วนิรันดร์จนกว่าจะมีเมืองเกิดใหม่ในดินแดนแห่งนี้ จึงจะล้างคำสาปของพญานาคราชได้ นั่นก็คือตำนานของ ปู่อือลือนาคราชนะครับ อย่างย่อๆ เล่าให้ท่านผู้ชมเลย ฟังเบิ่งครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ กลางบึงโขงหลงนะครับ ใกล้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่ามีลักษณะใดๆครับ
สิบกว่าเมตรนี่ครับพี่น้อง
อันนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับกลางบึงโขงหลงครับ
เฮ้
อยู่กลางบึงโขงหลงนะครับเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่
อ๋อ
เวลามีพระราชพิธีต่างๆไปประกอบ มันจะมาเอาน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ครับ ในพระราชพิธีต่างๆ พอดีขากลับเอามาแวะตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่ขากลับครับ มาแวะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม้ไผ่ลำหนึ่งยังสำนีแล้วมาสั่น
นี่นะครับ
ความลึกของน้ำ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ
ก็คือ
ที่
ลึกที่สุดครับ
นะครับ
เป็นที่ลึกที่สุดหรือสะดือของบึงโขงหลงเลยเหรอครับเนี่ย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
สะดือของบึงโขงหลงที่ลึกที่สุด
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
นี่นะครับที่เป็น
อ้าทุกลูกหลานอยู่ดีมีแห้ง
บ่อน้ำที่เอาไป ประกอบพิธี ทางศาสนาในการ
มีแห้งลำลำด้วย
เฮ็ดให้เป็นสิริมงคลนะครับนี่นะครับ คือบ่อน้ำ
บ่อน้ำ
โอ
ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์กลางบึงโขงหลงครับ
้นี่ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่
อืม
อยู่ดีมีแห้งเด้อทุกคนเด้อที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้
เป็นจุด เป็นสะดือของบึงโขงหลงที่ลึกที่สุดครับไม้ไผ่ลำหนึ่ง
ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ
ซ้ำพี่น้องเห็นแล้วครับโผล่มาสำนีแล้วไม้ไผ่ลำหนึ่งความสูง
นะครับ
ครับหลังจากที่เฮาเบิ่ง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลาง อ่าบึงโขงหลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็สิเดินทางเข้าฝั่งครับเดินทางกลับครับ รู้ฝั่งอยู่ทางพี่แล้วครับ เดี๋ยวเดินทางกลับกันครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นการ ไป เที่ยวบึงโขงหลงครับ ไปเบิ่ง บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กลางบึงโขงหลง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ